ใช่อ่ะมีจำเป็นเหรอไม่ใช่ละ
ลงพญาเย็น
ดวงพญาเย็นนี่โฆษณาหนังให้ด้วยคุณพระ โอเคครับนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
10
ได้เวลาที่เราจะต้องทุบกระปุกแล้ว เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเลยเราต้องตัดคลิปเลย <laughs> โอเคครับเนื่องจากว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินจริงๆเราก็จึงต้องแกะยันครับ ยันเนี้ยแปะไว้ไม่ให้ทุบ พอแกะออกแล้วจะทุบออกครับ จริงๆแล้วถ้าไม่แกะยันเนี้ยมันจะไม่แตกเลยนะปล่อยก็จะไม่แตกดู
ลองได้ปะ
อ่ะลองดิ เดี๋ยวแปะยันให้ดูปุ๊บ อ่ะเชิญเพื่อนลองได้เลย เดี๋ยวไม่ใช่ทุบหัวกู <laughs> นี่ เห็นไหม
เดี๋ยวมันแตกขึ้นมาแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
ยันเสื่อมสภาพนะ
อ๋ออ่ะกูแกะยันละอ่ะปุ๊บ แกะยันละ
มันต้องเอาผ้ามาลอง
เอาเราผ้ามาลอง อ่ะ จัดเลย ไอ เห็นไหมครับถ้าไม่มียันเนี้ย เอาละครับทั้งหมดเป็นเงิน 1,780 บาท ไม่เต็มใจตบจริง <laughs> มึงตั้งใจตบจริงไหมเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่เห็นไหมที่ sorry ที่เราตั้งไว้นะตั้งแต่วันที่1 มกราได้เดือนนึงอุ้ยการเก็บเงินนี่มันดีอย่างนี้นี่เองทำให้เรารอดตายไปอีกเดือน
มันไม่ได้
<laughs> ไม่กลางเดือนเลยอ่ะใครที่สนใจนะครับต้องการที่จะสนับสนุนให้ผมอยู่รอดต่อไปนะครับให้ wallet มาเลยตามหมายเลขข้างล่างนี้ <laughs> wallet คนละบาท โอเคครับเท่ากับว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ 4,000 บาทนะแต่เราได้ 1,780 เท่ากับได้ครึ่งหนึ่งเลย ได้ครึ่งหนึ่งแน่ ใช้เป้าหมายครึ่งนึงนะครับน้องๆทุกคนต้องรู้จักออมเงินนะอย่าให้เหมือนไอ้นี่นะ เนี่ยเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายหมดครับ เฮ้ยตาย <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ